เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น SMS ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 24411 สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 33311 เฉพาะเครือข่าย AIS
เอาพี่เคลลี่พี่แกงเดี๋ยวขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะช่วงนี้เห็นน้องกรีนเขาบอกว่าเขาเรียนหนักพี่เคลลี่ดูแลยังไงคะเขาเรียนด้วยทำงานด้วย
ครับ ดูแลยังไงอะครับ ก็คอยโทรไปหาก็คือบางทีก็มีอาจจะส่งขนมไปให้เขาทานไปอะไรครับก็คอย จริงๆการเรียนของเขาเขาเรียนหนักแต่ก็ไม่มีอะไรที่เราคงต้องไปดูแลอะไรมากคือก็ไม่อยากไปรบกวนเขาเวลาเรียนนะครับ
ครับเป็นห่วงเขาเรื่องนี้ขนาดไหนว่าเขาหนักทั้งคู่เลยทั้งงานทั้งเรียน
ก็เป็นห่วงอยู่อะครับก็คือมีอะไรก็พยายามจะแนะนำอย่าง คงจะแนะนำได้ช่วงเรื่องการทำงานนะครับเพราะว่าบางทีน้องเขาก็เครียดนะครับช่วงที่การบ้านเยอะแล้วเขา ต้องถ่ายละครแล้วยิ่งแบบบางทีเขาเจอฉากอะไรที่มันยากๆเราก็พยายามจะบอกเขาว่าอ๋อไม่คือเขาเก่งอยู่แล้วอะแต่เขาจะเป็นคนที่ตั้งใจมากบางทีเขาก็จะอาจจะคิดหนักไปนิดนึงอะนะครับว่าโอ๊ยฉากนี้เดี๋ยวจะเล่นยังไงกลัวเล่นไม่ดีเราก็บอกไม่เป็นไรคือเล่นได้อยู่แล้วแต่ว่าผมว่าสำคัญที่สุดคือการแบ่งเวลากับการเรียนกับการทำงานนะครับ ก็ไม่ ก็ต้องชื่นชมอะว่าเก่งอะคือไม่ว่าจะเป็นน้องกรีนหรือว่าเด็กสมัยนี้ที่ต้องแบบถ่ายละครทำงานหนักแล้วก็เรียนไปพร้อมกันอะผมว่าก็ชื่นชมอะครับว่าเก่ง
แล้วอย่างนี้ต้องมีเวลาแบบพี่เคลลี่ยังไงบ้าง เพราะว่าส่วนเรียนก็หนักแล้วทำงานก็หนักแล้ว
อากีนแบ่งเวลาให้พี่เคลลี่ยังไง
แบ่งเวลายังไงเรียนด้วยทำงานด้วย
อ๋อ ก็แบ่ง7 วันนะคะ ก็มีเรียน3 วันทำงาน4 วันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปกติก็แบ่งให้เป็นเวลาแล้วก็รับผิดชอบให้เป็นเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็
แล้วได้ยินพี่เคลลี่แบบดูแลเราดีอย่างงี้ชื่นใจไหมครับ
ชื่นใจ ชื่นใจค่ะ
เมื่อกี้พี่เคลลี่ชมว่าเก่งมันยังไงบ้างแบบแบ่งเวลาดี
โอ้ขอบคุณค่ะ ก็จริงๆก็ไม่ได้ดีหรอกก็ต้องให้พี่เคลลี่เตือนนะคะก็ไม่ได้ดีอย่างที่เขาพูดทั้งหมดหรอกจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีผิดพลาดบ้างแต่ว่าพี่เขาก็คอยเตือนตลอดอะค่ะ
ก็เหมือนกับว่าพี่เคลลี่ก็เหมือนเป็นผู้ปกครองคนหนึ่งของเราด้วยหรือเปล่า
เอาเป็นว่าเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ละกันที่แบบว่าดูเรื่องงานให้เราด้วยแล้วก็เรื่องเรียนให้เราด้วยอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะเรื่องงานคือเขามีประสบการณ์อยู่แล้วไง
เรียนหนักแล้วแบบพี่เคลลี่มีขับรถไปส่งน้องตามกองตามที่เรียนไหมครับ
ตัวผมเองอะคงไม่ค่อยมีเวลาแต่ก็ได้มีบ้างที่บางทีถ้าเขาถ่ายดึกผมจะให้คนรถผมก็มีได้ไปรับบ้างหรือว่าไปส่งบ้างแต่ส่วนตัวผมเองผมก็ถ่ายละครอยู่เหมือนกันนะครับ แต่บางทีถ้าเขาอยู่กองถ่ายแล้วมันดึกมากถ้าเขาเสร็จก่อนเราก็ไม่อยากให้เขารอแบบ จนกองเลิกอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้างอะครับ
เหมือนกับว่าตัวของพี่เคลลี่เองก็งานเยอะตัวของน้องกรีนก็งานเยอะอย่างนี้แบ่งเวลาให้กันยังไง มีเวลาให้กันยังไงบ้าง
แบ่งเวลาให้กันยังไง
ก็มันก็เยอะอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าจะทุกวันอะนะครับคือการถ่ายละครเนี่ย คิวเราบางทีมันก็เต็มจริงๆบางทีมัน7 วันแต่เราก็ไม่ได้ถ่าย7 วันอาจจะถ่าย5 วันแต่อันนี้ต้องมาดูอีกว่าเวลามันตรงกันหรือเปล่าอย่างช่วงอย่างวันนี้ครับ วันนี้น้องเขาก็ไปเรียน ผมก็มางานนี้น้องเขาก็เลิกพอดีก็เลยมันก็ต้องแบบ มันก็มีก็เครียดนิดนึงเรื่องเวลานะครับเพราะว่า ก็อยากให้น้องเขามาอยากให้เขามาชมหนังดีๆแล้วน้องเขาก็อยากมาดูแต่เราก็เครียดว่าเขาจะเรียนเสร็จทันกว่าจะแต่งตัวกว่าอะไรแต่ก็เนี่ยถึงบอกว่าต้องจัดเวลาให้ดีอะครับ มันยากตรงเนี้ย
หลายๆคู่ค่ะที่เหมือนจะมีปัญหากันเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคู่เราคือเรื่องเวลาปรับได้ตลอด
อย่าเรียกว่าเป็นปัญหาเลยผมว่ามัน มีถ้างานเยอะมันก็ดีอะนะครับก็ต้องเข้าใจกันนะครับคือน้องเขาก็บ่นด้วยซ้ำอยากให้ผมมีละครเยอะๆอยากให้ถ่าย 3-4 เรื่องจะได้ไม่ต้องใช้เงินเยอะจะได้ <laughs> พอเวลาถ่ายละครก็ ถ่ายอย่างเดียวใช่ไหมไม่ต้องไปแบบกลัวแบบถ้าว่างเดี๋ยวไปใช้เงินสังสรรค์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
จริงเปล่ากินจริงเปล่า เอาทำไมอะกลัวสังสรรค์หรืออะไรยังไง
เปล่าไม่ก็คือด้วยสไตล์ของพี่เขาอะไรเงี้ยเขาจะมีเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาเก็บเงินเยอะๆก็แบบทำงานคือแบบอนาคตเราไม่รู้ไงก็อยากให้เขาเก็บเงินเยอะๆค่ะแค่นั้นแหละ
กลัวออกไปกินกับเพื่อนกับดึกๆอะไรเนี่ยเขาก็เป็นห่วง
เป็นห่วงว่าเก็บเงินแต่งงานเปล่า
ฮะเก็บเงินแต่งงาน
เป็นว่าเก็บเงินแต่งงานหรือเปล่า
อะฮะแต่งงานอะไร
เก็บเงินแต่งงานไง
อ๋อไม่ใช่คืออยากให้พี่เขาเก็บเงินเยอะๆอะไรเงี้ยเห็นเขาทำงานมาตั้งนานแล้วน่าจะแบบมีเงินแบบเป็นก้อนใหญ่ๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่งั้นจะเรียกได้หรือเปล่าว่าพี่เคลลี่นี่ก็คือเป็นผู้ปกครองดูแลเรื่องการเรียนส่วนของน้องกรีนนี่ดูแลเรื่อง
เรื่องการ
การเงิน
การเงิน
โอ้ไม่คือเราเหมือนเราแชร์กันมากกว่าเนาะเราช่วยกันหน่อยดิแชร์กันไง
คือก็จะบอกว่าเขา ก็เกรงใจเราอะนะแต่บางอย่างที่เขาเตือนได้เขาก็อยากจะเตือนเขาก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเวลาผมไปถ่ายละครผมก็ชอบแบบโอ้เมื่อวานมีฉากยิงกันมีฉากบู๊กันผมกลิ้งตกบันไดเขาก็บอกเอาเล่นเองหรือเปล่าบอกเอาเล่นเองเลยครับเขาก็เป็นห่วงเขาก็จะชอบบอกโหทำไมไม่ดูแลตัวเองบ้างอายุก็ไม่ได้น้อยนะต้องมา คือบางทีเราก็เต็มที่นะครับกับการและยิ่งผม ได้ลงละครบู๊บ่อยละครไม่บู๊ก็ต้องมีฉากบู๊ อย่างเกิดเป็นหงส์ที่ผ่านมาก็มีแบบกลิ้งลงบันไดวัดมีโดนยิงมีโดนสารพัดเขาก็เป็นห่วงคืออะไรที่เขาเตือนได้อย่างที่บอกว่าอย่างเรื่องเงินเขาก็ไม่ได้อะไรหรอกครับก็แค่แบบพี่นะไปใช้เงินเก่งไปอะไรอยากให้พี่มีละครเยอะๆพี่จะได้ไม่ต้องไปใช้เงินเยอะ
นี่เดี๋ยวจะมีแผนไปเที่ยวอะไรกันที่ไหนยังไงไหมครับช่วงนี้
โอ้ตอนนี้ก็ยากเพราะว่าเขายังเรียนอยู่แล้วก็ถ่ายละครอยู่ผมก็มีละครอยู่แต่ก็
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์
ก็ต้องรอช่วงปิดเทอมมั้งครับ
โอเคครับโอเค
รู้ลึกวงการบันเทิง อัปเดตข่าวร้อนดาราดัง ใครรักใคร ใครฉะใคร พร้อมสกู๊ปเด็ดโดนใจกับรายการ Hot Star by New Plus รับชมวาไรตี้ข่าวบันเทิงรูปแบบใหม่ได้ทาง IPM ช่องโชว์ทั้ง 4 ภาคกลางเหนือใต้และอีสานทุกวัน Hot Star รู้ลึกวงการมายามากกว่าที่คุณเคยเห็น